ห่วงเมืองบ้างอาศัยสถานที่ต่างๆบ้าง เก่าที่ไม่ได้พัฒนาแล้วเนี่ยให้สร้างอัตลักษณ์ความเป็นเมืองน่านขึ้นมา เกิดประชาคมฟังรับฟังข้อคิดเห็นจากท่านทั้งหลาย และที่สำคัญที่สุดก็คือบทบาทหน้าที่ของพระสงฆ์นี่แหละ นะของจังหวัดนี่แหละครับ ไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของเอกชนที่ไหนศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ เป็นหลักสำคัญของล้านนาตะวันออกอยากจะเกริ่นให้ทุกท่านได้ทราบว่าเมืองน่านของเราเป็นเมือง การจัดตั้งหรือการ พัฒนาหอศิลปะ วัดเพิ่มเติมจริงๆมีอยู่แล้วนะมีเยอะด้วยเมืองน่านของเราเนี่ยครับมีของนครเชียงใหม่ก็มีความสำคัญ และเชียงใหม่จะเห็นว่ามีเวทีให้น้องๆนักเรียนทั้งหลายในอนาคตซึ่งจะเป็นอนาคตครับก็ วันนี้เวทีนี้น่าจะ
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงวันนี้ ยังไม่มีการล้อมรั้วก่อสร้างเงินยังไม่ได้ใช้โดยสัก
ก็ได้รับความเห็นชอบจากมติครม.มีการกำหนดให้ย้ายส่วนและผังแม่บทการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าน่านนั่นคือ การรักษาไว้ซึ่งบรรยากาศของความเป็นเมืองเก่า การสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างเช่นวันนี้
หกจุดเจ็ด ล้านบาท ก็สร้างแบบนั้นไป ทกว่าจะได้งบประมาณนี้มาอย่างยากเย็น ต้องแปลงงบประมาณถึงสี่ปีงบประมาณติดกันตั้งแต่ปีสองปีงบประมาณปีหกห้าเปรียบเทียบอย่างนี้ครับอปทจอกฐิน
สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้เพียง สามร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตร ฉะนั้นจึงไม่เพียงพอในการรับน้ำหนัก
อาคารหลังใหม่ที่เราจะก่อสร้างรองรับน้ำหนักบรรทุกจอ ห้าร้อยถึงหกร้อย นะครับ เนื่องจากเป็นอาคารที่จะต้องรองรับการใช้
เหตุผลในทางเทคนิควิศวกรรม ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์นะครับตอบคำถามได้ทีนี้ก็ไปเชื่อมกับเมื่อกี้ที่ทางคุณหมอชาตรีก็บอก ด้วยแบบของอปท
ขอเจริญพร ญาติโยม ชาวน่าน ทุกท่าน อาตมาภาพพระสุนทรมุนีรองเจ้าในจังหวัดน่านเรื่องการท่องเที่ยวการเมืองก็ไม่เอา ลองคิดให้ดีนะ คิดให้ดีและโดยเฉพาะคนเมืองน่านแท้ๆอาตมาภาพเชื่อว่าในใจของท่านจริงๆอ่ะ เราต้องการทั้งนั้นแหละ
ยังภูมิใจทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ชาติพันธุ์ในเมืองน่านของเรา นะเก็บเอาศิลปะวัฒนธรรมของชนเผ่าเหล่านั้นมารวมอยู่ในศาลากลางหลังนี้หมดเออในที่ของประชุมที่เราจะทำใหม่นี้งานที่ที่จะสร้างใหม่นี้ ศูนย์วัฒนธรรมเมืองน่านล้านนาตะวันออกนี้นะ
คนไหนเนี่ยมาในฐานะประชาชนคนละเมืองคนน่าน บรรพบุรุษฝ่ายพ่อก็น่านฝ่ายแม่ก็น่านจึงจำเป็นต้องมาพูดในฐานะคนน่านเพราะรักคนน่านไม่
อีกครั้งหนึ่ง อาตมาได้สืบค้นเรื่องของการ ให้คุณค่าซึ่งเป็นคำจำ
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อข้อกฎหมายยังไม่ตกผลึก แล้วจะให้บอกว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย มันลำบากใจนะครับเพราะคนที่เขามาหาผมทำไมผมถึงมา
ขอบคุณความจริงใจของกระทรวงมหาดไทย ที่สร้างการรับรู้ ให้ถูกต้อง กับประชาชนได้มากที่สุด ตั้งแต่เคยมีมาในการตัดสินใจทุกการตัดสินใจ ของจังหวัด
ที่ไม่ว่าจะเห็นดีด้วยหรือเห็นต่าง ผมเชื่อว่าพวกเรารักเมืองน่านด้วยกันทุกคน เรามาในที่นี้ ผมจำเป็นครับที่จริงไม่อยากจะขึ้นมาพูด แต่จำเป็นเหลือเกินที่ว่า เราได้รับความเมตตา
แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ครับอบทกับร่วมเป็นเจ้าภาพโดยผมเป็นถึงคณะกรรมการนะครับกับอบทกับมีเป็นน้อยน้อยครับเนี่ยไปตามนั้นแต่เปิดก่อนนี่อยู่ปัดด้วยหลายปีมาแล้วมันจะใช่ครับ แล้วก็เปิดจะต้องกระจาย
สี่ครั้งที่นี่สองครั้งนะครับแล้วก็ไปร่วมที่ปัวเมื่อวานนี้ก็เวียงสา ซึ่งที่ผ่านมาผมได้รับฟังทั้งผู้เห็นด้วย และไม่เห็นด้วยทุกเวทีซึ่งผมจะติดตาม
นะครับ กำลังว่าถ้าเป็นต้นภาระของรัฐบาลเห็นความงบจะต้องให้เห็นนะครับตามกระบวนการ ของราชการนะครับ